I did my best to notice when the call came down the line. Up to the platform of surrender, I was brought, but I was kind. And sometimes I get nervous when I see an open door.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อากาศแบบนี้นะคะ เราก็ต้องกังวลเรื่องของฝนตกใช่ไหมคะ เพราะว่าฝนตกทีไรนะคะ รถก็จะติดไปไหนมาไหนก็ลำบากค่ะ แล้วก็ยังทำให้เรานั้นป่วยไม่สบายเอาได้ง่าย ๆนะคะ และยิ่งกว่านั้นนะคะ ใครที่ปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วม ปีนี้ก็ต้องมานั่งพะวงว่าน้ำจะท่วมอีกใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่านอกจากเรื่องพวกนี้แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย พักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันต่อค่ะ
Are we human or are we dancer?
หลายคนคงจะจำกันได้นะคะ ว่าไม่นานมานี้กูดก็ได้มาเตือนคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของโรคที่มากับฝน อย่างโรคฉี่หนูนะคะ ซึ่งโรคนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นแล้วเนี่ยถึงตายได้เลยนะคะ แต่ว่านอกจากโรคนี้แล้วก็ยังมีอีกโรคหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นโรคที่ระบาดเงียบๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าโรคกลัวน้ำส่วนโรคนี้นั้นนะคะ จะมีความเป็นมามีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อม ๆ กันเลยนะคะ โรคพิษสุนัขบ้าหรือว่าโรคกลัวน้ำเกิดจากไวรัสที่สามารถติดต่อกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแทบทุกชนิดค่ะ แน่นอนว่าสัตว์เลี้ยงยอดนิยมก็คือสุนัขนั่นเอง เพราะแบบนี้ก็เลยเป็นสัตว์ที่เราได้ยินมาว่าจะต้องเฝ้าระวังเป็นลำดับต้นๆ แต่บางทีก็อาจลืมนึกไปนะคะ ว่ายังมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายชนิดทั้งแมวกระต่ายกระรอกกระแตหนูตะเภาหนูแกสปี้แล้วก็อีกหลายอย่างเลยล่ะค่ะที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกนี้จึงเป็นพาหะได้ด้วย ดังนั้นการให้สัตว์เลี้ยงซึ่งอาจจะเป็นสุนัขแมวกระต่ายหนูทั้งหลายตอนที่เราเล่นด้วยมาเลียขบกัดข่วนหรือว่าแทะที่มือที่หน้าที่ปากโดยที่เรานั้นไม่ทันคิดระวังตัวก็ถือว่าเสี่ยงมากค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับหน้าฝนแบบนี้ ไวรัสก็จะสามารถปนเปื้อนกับน้ำท่วมขังหรือว่าพื้นที่ชื้นแฉะ ซึ่งสัตว์เลี้ยงพวกนี้อาจจะไปสัมผัสแล้วติดเชื้อได้ ซึ่งล่าสุดในประเทศไทยเราก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพราะพิษสุนัขบ้าโดยไม่ทันระวังตัว จากสาเหตุที่กู๊ดได้เล่าไปแล้วค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้มีการออกมาเตือนค่ะ ว่าอย่าได้ประมาทอย่าได้ชะล่าใจ ให้รีบนำสัตว์เลี้ยงไปรับการฉีดวัคซีน ที่โรงพยาบาลสัตว์ คลินิก หรือว่าศูนย์บริการชุมชนใกล้บ้านทันทีค่ะ เรื่องแบบนี้นะคะ กันไว้ดีกว่าแก้ค่ะ เพราะแย่แล้วจะแก้ไม่ทันนะคะ มาช่วยกันทำให้ประเทศไทยปลอดภัยจากโรคนี้กันนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
Such a beautiful night. Oh, love, don't let.